ครับ สวัสดีครับ ต่อมาเราจะพิมพ์รายงานสลิปเงินเดือนนะครับ โดยใช้รหัสเมนู พี เอส แอล ไอ พี สอง เราก็ไปที่เมนู Smartbiz ของเรา โปรแกรม Smartbiz payroll ของเรานะครับ เราก็ search คำสั่งรหัสเมนู พี เอส แอล ไอ พี สอง กด search ครับ มาแก้ไขช่วงเดือนของเรา กดโอเคครับ เราจะแสดงจอภาพเพื่อโชว์ออกมานะครับ นี่ครับ หน้าตาสลิปเงินเดือนของ ของเรานะครับ มีพนักงานสามท่านนะครับ นางสาวสุขใจ นางสาวงามจริงดีพร้อม แล้วก็นายดีจริงแน่นอน สลิปเงินเดือนพนักงานทั้งสามท่านก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ ในกรณีทำงานจริงๆ ถ้าหัวหน้างานของท่านให้ส่งไฟล์เข้าโฟลเดอร์ของบริษัทที่กำหนดไว้ ท่านก็เลือกชนิดของไฟล์เป็น R E P E R E X E R นะครับ และก็สถานที่เก็บของเขาก็คือ แล้วแต่ว่าพนักบริษัทท่านจะกำหนดว่าให้เก็บในโฟลเดอร์อะไรนะครับ ในนี้เราจะไม่ทำการเก็บไว้นะครับ Cancel ครับ ครับ การพิมพ์รายงานสลิปเงินเดือนของพนักงานทั้งสามท่านก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ